มะฮุ่ง อ้าว ค่ำแล้ว รถก็หลายเริ่มติด ไลโฮกว่าซั่นพระอาจารย์กราบขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์ ไปปีนวัดอันนั้นอีวัดวัดอะไรนะ คุณวันจำได้ไหมวัดอะไร
วัดถ้ำค่ะแม่ ที่ที่เราไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ที่เราไปเมื่อกี้วัดอะไรนะ
เอ่อวัดถ้ำแสงธรรมภูลังกา
อ๋อ วัดถ้ำแสงธรรมภูลังกาค่ะ ไปปีนวัดสุดท้ายมาขึ้นขึ้นไปยอดภูลังกาเลย ปวดเข่า สวยค่ะ ข้างบนสวยเจริญพรทุกท่าน พระอาจารย์วิถีธรรม ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะเด้อ เลิฟหกไลค์นะคะ วันนี้ไปฌาปนกิจ ค่ะทั้งวันจ้า ยู่ยู่อันผู้ทอกก็มีอัน ส่งสการคือกันได้คุณเหมียว มืดแล้วมืดแล้วจะย่าว่าซั่นจ้ามืดแล้ว มือเฮือนยันยะยันบ่ได้ไหลก็เลยไหลนำทางค่ะ ไหลตามทางนี่แหละค่ะ ถึงบ้านได้เท่าไหร่นาทีก็เท่านั้นแหละค่ะ ฌาปนกิจอยู่พีก็คือกัน อยู่ภูทอกเขาก็เอาไปฌาปนกิจผู้หนึ่งมื้อนี้พระอาจารย์ไปรับเพิ่มเพื่อนเหมียวเลยนะคะว่าซั่น <laughs> เอายังบ่เพิ่มอยู่บ่ยังบ่เพิ่มอยู่บ่มีหมดอยู่จ้าว่าซั่นค่ะ ขอบคุณค่ะ เลี้ยงมดเลี้ยงโคให้หน่อยนะคะ บ่เห็นจ้าว่าซั่นยังบ่เห็นจ้าว่าซั่นบอกค่ะพระอาจารย์ไม่รับค่ะ ติดกิจนิมนต์ วันนี้จ้า <laughs> มีแต่ผู้ยะเนาะมีแต่ผู้ไปเนาะบ้านสีฟ้าว่าซั่นบ้านสีฟ้าบ้านสีฟ้าว่าซั่นบ้านฟ้าเนาะไปจนมืดโมงใดก็จนเขาปิด ไปบ่ได้จั่งได้มา ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เจ็ดเลิฟเจ็ดไลค์ เจ็ดร้อยดวงตา ขอบคุณค่ะ ม่วนบ่คะย่า เมื่อยค่ะเมื่อย คุณเหมียวไปปีนหม้องสูงๆเนาะ <laughs> ไปปีนจนได้นวดหัวเข่า <laughs> ก็ความอยากรู้อยากเห็นนั่นล่ะเนาะคุณเหมียวเนาะ อยากรู้ อยากเห็น อยากดู จักหน่อยเฒ่ากว่านี้ก็แฮ่งสิขึ้นบ่ได้ ก็ ก็เลยปีนตะเกียกตะกายขึ้น <laughs> จักหน่อยย่างบ่ได้นี่ก็แฮ่งไปบ่ได้ ท่มไปปีนได้ปีนโลด เจ็บก็ทนเอา ความยาก ตะเวนแดงแล้ว เพิ่มแล้ว ซั่นว่าอาจารย์ว่า <laughs> เพิ่มแล้ว เพิ่มแล้ว ตะเวนก็แดงคักเลยนี่เป็นสีชมพู สีส้มอมชมพู ก็สวยงามอยู่เดะเนาะ เดี๋ยวกดไฮไลต์ก่อน